โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกคน อยู่ผมในเกม Rov ในจัดอันดับนะครับ ก็ อยู่ในช่วง ต้นซีซั่นเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคลิปนี้เราจะมาเล่น โบบารอน ตัว ตัว ตัวที่มีคนสัญสัญญานามว่าไม้ช็อตยุง มาดูกันว่าเกมนี้ผมจะได้เล่นตำแหน่งอะไร ซึ่งกูเล่นล็อกไปซับแหละ <laughs> เกมที่แล้วคลิปล่าสุดที่ผมเล่นแรงก็น่าจะเป็นบีเจป่าเนาะ แล้วก็แพ้ไปนะครับ เหมือนจะทรงชนะนะ แต่ก็ไม่ นะครับ เริ่มแรกก็เอาเลยครับแบน ถ้าเจอผมแล้วได้แบนนะ ผมแวนวอลไฮกันเลย เพราะว่ารู้สึกว่า มันเล่นยังไงก็ได้ ฟาร์มไม่เก่ง กูปวดหัวกับไอ้บอกว่าฟาร์มไม่เก่งจริงๆ ฮะ อยากจะเล่น sup ก็ไม่ได้เล่นนะ <laughs> จริงๆ หลายคนอาจจะไม่รู้ <laughs> เอาแล้วมีการมีการเถียงกันเกิดขึ้นนะฮะ เอาละ มาดูว่าเราจะโดนแย่งไหม ซึ่งเกมนี้เราจะเล่นป่านะครับ บูบาลอนนี้เล่นได้ทั้งป่าทั้ง off ทั้ง roam mage ก็ได้ด้วย เออ เป็นตัวหนึ่งที่ <laughs> เอาบูบาลอนมาก่อน โอเค ได้แล้ว <laughs> อ้าว หยิบผิดนะจ๊ะ ลาวิวหยิบผิดนะจ๊ะ เออ โบบารอนเนี่ย เข้ามาแรกๆก็ใส่ยนามว่ามาช็อตยุมสมญานาม เออ นะครับ และล่าสุดเนี่ยก็มีการบัฟนะครับว่า เนี่ย นี่ฮะเขาจะบัฟ นิดๆหน่อยๆนะครับ เออ skill หนึ่ง cooldown ก็ลดลง skill สามก็น่าจะแรงขึ้น นะครับ อืม มันทำให้ โบบารอนมันตีได้ดีนะครับ หายา off โอเค ชนกับ อ๋อ ชนกับสกัด ไม่ก็น่าจะโอมานซับนะ ถ้าผมดู เกมนี้ได้เป็นป่าอีกแล้วนะครับ มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรก็ไม่รู้ โอ้ แล้วซับเป็นอีชา เออ ก็จับได้ก็ดีอะ <laughs> ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามี แรง F ถ้าดูตามรายเซอร์ล่าสุดนะ มีหมดสองตัวก็มีอีชากับกาลี แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมอีชาเขาเล่นกันบ่อยวะ <laughs> เออ ใครที่รู้นี่สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะ แต่ผมไม่รู้ว่า มันทำไปเพื่ออะไรอ่ะ <laughs> จริงๆซีซั่นนี้นี่ ต้นซีซั่นก็ขึ้น Commander เคยขึ้น Commander มาแล้ว แล้วก็ตกมา Diamond แล้วก็ขึ้น Commander ใหม่ล่าสุดนะครับ เมื่อเช้า นะ ตื่นมาตอนเช้าเพิ่มเล่น Rov นะครับ งานการไม่ทำนะครับ โปรเจกต์ก็ไม่ถึงไหนสักทีครับ ยังไม่ ลงอะไรเลยนะครับ <laughs> เออฝากช่องทางใหม่ด้วยนะครับ ก็เป็นช่องทางเกี่ยวกับการลงขาย รองเท้าเออะไรวะ ผมเช็ดเท้าเออใน Etsy นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะลงแล้วเตรียมตัวได้เลยนะครับ ในช่วงเทศกาลนี้ นะ ก็ออกแบบสี่ลายมีของคริสต์มาสปีใหม่ นะครับ วันเด็ก เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่คริสต์มาสวันเด็กตรุษจีนวาเลนไทน์ สี่ลายนะครับ เตรียมตัวเดี๋ยวจะบอกว่าช่องทางไหนก็จะบอกอีกทีหนึ่ง นะครับ โอเค สำหรับผมเนี่ยการเล่นโบบารอนเนี่ยโบบารอนเออ เป็นอีกตัวที่ต้องบอกว่า ต้นเกมทำอะไรไม่ได้ฮะ <laughs> แต่พอช่วงเก้า แปดนาทีขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มมีบทบาทมากขึ้น และช่วง late game เนี่ย จะเป็น ช่วงที่โบบารอนเฉิดที่สุดนะครับ พยายามรื้อให้ late game ให้ได้มากนะครับ ยิ่งเป็นเกมตามแล้วเขาเล่นไม่ออกเนี่ย โอกาสพลิกก็มีเลย อันนี้ลงเป็นโอมานนะ นี่ stack มันอยู่ถาวรนะครับ ข้อดีของมันเลยนะ เออ ตี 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 ช็อต ตี ตี โอเค ส่วนใหญ่ผมจะฟาร์มขึ้นไปชน carry โอ้โห แล้วได้โอมานมาแล้ว first blood ฮะ หนึ่ง สอง โอเค อิกกี้ไปกลางนะครับ แต่ผมจะแท็กกลาง แล้วสจวตได้ลาวิวฮะ สกัดมาเคลียร์กลาง แล้วยังไงอ่ะ เออ แล้วก็แท็กกลางเลยครับ อิกกี้จะได้ไม่ต้องมาเคลียร์ครับ <laughs> อิกกี้ไม่ต้องเคลียร์เพื่อน มาช่วยตีปลาฟ้าเลย <laughs> แล้วบอกคลิปกูไปไหนวะ <laughs> ไอ้เหี้ย คลิปกูไปไหนอะ มัน wave ใหม่มาอยู่แล้ว ถ้าเราไม่เคลียร์เราจะเสียตังค์นะฮะ เออ โอเคได้สี่แล้วฮะ เราจะฟาร์มทุกขุมนะฮะ เดี๋ยวเอาเตรียมเอา object นะ เก็บ stack แล้วนะครับ ได้รองเท้ามาแล้วด้วย เอาสกัดวืด สกัดวืด สกัดวืด <laughs> สกัดวืดแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเกมนี้มันมีนาตาย่าด้วยไง เราต้องเล่นพยายาม เนี่ยเราเก็บ stack ไปฮะ เก็บ เก็บ stack มีอะไรเนี่ย กูเก็บ กูไม่ให้ <laughs> นายาฉีดแล้วฮะ อิกกี้โดนมั้ง ตอนนี้มีสัก แน่แน่ <laughs> อะไรอะอะไรอะ อยากเล่นอยู่นะ แต่เล่นไม่ได้ฮะ มีกันสองคนเนาะ โบบาลอน อย่า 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 มาเด้ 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 เออ เอาเว้ย double kill ฮะ เอาแล้วครับ คดีพลิกครับ เกมนี้ โอ้โห อยู่ดีก็สามารถพลิกเกมได้ฮะ เก็บ base นะฮะ น่าจะตีเร็วปะ โอเค ตีเร็วนี่เหมาะนะฮะสำหรับผม เออ มันทำให้เรา มันตีเร็วมากขึ้น โอเค สจวตคลิปนั้นไปเลยฮะ เดี๋ยวจะเล่น เอาแล้วครับ โบบาลอนเฉิดฉายแล้วครับเกมนี้ บอกเลยว่าคดีพลิกแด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  จริงๆดู TikTok มาละ คนเขาเล่นบาลอนกันค่อนข้างเยอะ มีคนติดเมส้มที่ผมดูก็อยู่เจ้าลอส เออ อันนั้นก็เล่นโหดมาก ส่วนใหญ่เล่นบาลอนป่า ผมเคยเล่นแล้วนะโบบาลอนซับอะที่ผมอยากจะเล่นในคลิปเนี่ย แต่สรุปก็ไม่ได้เล่นนะมาเล่นป่า แต่ไม่เป็นไรฮะ ทำเพื่อคุณผู้ชมชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ครับ เรียบร้อยสจวตเอาโวมาไปอีกหนึ่งครับ โอ้โห แล้วโบบาลอน หืม กูพลาด <laughs> ลาดได้ไหม ไม่ได้ด้วยว่ะ โอเค ได้ได้ได้สวยสวยสวย โอ้ตอนนี้สกัดป่าหน่อย ใส่ขวาน เดี๋ยวขอดู โอ้ เราไม่ได้เลยฮะ เขาได้ไปสองตัว โอเค มีการสั่งสลับเกิดขึ้นครับ สำหรับสจวตนะฮะ ไฮยาก็พยายามจะตีป้อมนะ อืม ตี ตี เมื่อกี้ไม่น่าเข้าหนึ่งสามนะ แต่ไม่เป็นไรฮะ <laughs> ทีแรกก็คิดว่า เอ้ย พอจะลาดได้สรุปไม่ลาด ลาดไม่ทัน ไม่เป็นไร อะไร น่าจะฮิว เก็บฮะ เก็บโมซวนแหละไอ้เหี้ย ไม่ให้เล่น ตอนนี้เป็นสกัดป่านะ เออ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันละ ใจเย็น ใจเย็น อื้อหือ โอ้โห โดนสตันฮะ โอเค ได้หนึ่ง โอเค เราไปทำโซนเพื่อให้เพื่อนเอาป้อมฮะ แล้วสจวตนี่บอกเลยว่าเกมนี้ กูแบก เกมนี้กูแบก เออ เอาเว้ย <laughs> เปลี่ยนรองเท้าฮะ เกมนี้ ซี ซี เยอะชิบหาย <laughs> ต่อไปก็ออกเป็น Hard Locker นะฮะ จริงๆมีตัว skin Hard Locker แล้วกูจะพูดทำไม Hard Locker โอเค ถอยมา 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 กูสั่งถอยอ่ะ เออ เกมนี้กูสั่งถอยแล้ว กูเจอโอมาปึ้งปังเป้งปง กูไม่เล่นแล้ว <laughs> ตายเยอะก็ไม่ดีนะ jungle อ่ะ ต้องทำออฟจง object มั่ง แต่ผมก็ตีไม่ค่อยได้อะ ต้องพยายามช่วยเพื่อนอ่ะ ผมตีปุ๊บส่วนใหญ่ก็โดนลัด เอ้ย เอาว่ะ เอาแล้ว ลาวิวหายแล้วครับตอนนี้ แล้ว โบบารอนสมทบ อ้าวกดพลาดไม่เป็นไรฮะ เวทเลย เวทเลย กูบอกแล้วกูเวท อืม ใช้อันตีคุ้มค่า อืม เวทเลยครับ เวทเลสเลย สวย ขอโทษที่ตายไม่แบ่งใคร คืออะไรอ่ะ มึงพูดอะไรอ่ะ <laughs> คุยได้โกเพิ่มนะฮะ เร็วกว่านี้ โอ้โห มีปลาโลมาสีชมพูอะไรอ่ะ ปลาโลมาสีชมพูอ่ะ <laughs> ถ้าใครติดตามช่อง My m a n นี้ตั้งแต่สมัยแรกๆอะ นั่นแหละ ปลาโลมาสีชมพูคืออะไร มีคำตอบฮะ <laughs> มาแล้ว มาแล้ว ตอนนี้ว่าบาลอนเกิดแล้วฮะ ดู เหลือสิบเอ็ดแล้ว ต่อไปก็ออกดาบฟาร์มฮะ สจวตโดนชัตดาวน์อะ เมื่อกี้น่าจะใช่มั้ย เออ น่าจะใช่ อืม เอาตายฮะ เรียบร้อยฮะ สวยพี่สวย มาลีฮะ พี่ตะหรือมาลีสวยมากนะฮะ ปิดเลย ปิดเลย ปิด damage เดี๋ยวปิดทั้งหลังเลย เสียป้อมสองไม่เป็นไรฮะ อิกกี้ได้ double kill ฮะ แล้วกลางจะแตก แล้วกลางจะแตก แล้วผมต้องมานั่งเคลียร์ creep ผมต้องมานั่งเคลียร์ creep มาดิ เอาแล้วยังไงล่ะ ใครล่ะ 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 เอิง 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 เอ้ย น้อยใจ น้อยใจ อย่าเพิ่งตีดิ เราติด debuff อยู่ ตอนนี้สกอร์ทีมนำอยู่นะ แต่อย่าเพิ่งใจเสียฮะ เดี๋ยวจะเหมือนเกมนั้นที่เล่นบีแจนนะฮะ เออ เล่นแทบตายสุดท้ายเพอันนั้นไม่ ไม่ดีนะฮะ โอเค เรา แม่งตายไปแล้ว โบบาลอน เรียบร้อย พอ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  เล่นกำลังรับอยู่อ่ะ ดูมันเล่นดูมันยิงดิ สามวิสามวิ ตรงนี้ต้องมานั่งเคลียร์ป้อมนะฮะ ตอนนี้สถานการณ์จะพลิกกันนะ เฮ้ยนาตาย่าจะตายนะนาตาย่าจะตาย โอเค โอเคน่าจะได้อยู่ให้เขาเคลียร์ แต่ผมไม่สนครับผมจะตีผมจะตีเปาะผมจะตี แล้วผมจะตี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 ติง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  แล้วก็ปล่อยล่างครับ เขาได้มังกรแสงนะแต่ผมคิดว่า เดี๋ยวตอนนี้อีกกี้ดมยำหนึ่งสามอะ เอาแล้วยังไง ได้ฟอสการ์ดแล้วนะแต่ว่ายังไม่เข้าฮะ ตอนนี้ตีเร็วมาก บอกเลยว่าไอเทมตอนนี้มีพร้อมทุกอย่างนะครับ นาตาย่านะครับกับสกัดมีโอมานอยู่ตรงกลางใช่ไหมใช่ นะครับแล้วก็เราจะเดินปีกเวททางซ้ายนะครับ เพื่อไปเล่นเคลียร์คีปนะฮะ อืม แล้วก็อารินน่าจะมาแล้วด้วยนะ มาอยู่กลางโอเค แล้วผมไม่สนครับผมจะตีป้อม ผมจะตีป้อม solo queue มันมาแล้วมันมาแล้วชิบหายชิบหายชายวันนี้ชิบหายชิบหายชายวัน นี้ อยู่ดีเกมนี้ก็พลิกกลับมา ตอนนี้ตายสามฮะแล้วตอนนี้เรากำลังดันเวฟ นะครับเวฟ หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ เกียร์โทโบนะครับรุ่น สามสิบสอง จี อาร์ อะไรอ่ะ <laughs> แล้วกูไม่สนครับกูเข้าเลยครับกูเข้า กูแค้นกูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นกูแค้นนะมึงให้ทำให้มึงกูปูเป็นแบบนี้นะ <laughs> โอ้ยเหี้ยมันเจ็บอ่ะ <laughs> พอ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  เล่นได้เท่าที่เล่น <laughs> ถอยก่อนถอยก่อน ถอยได้ถอยนะเดี๋ยวกูเคลียร์คลิปก่อนนะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ ตอนนี้รู้สึกจะอิชาตาย มีสกายลาวิลเราจะถอยมาก่อน ตอนนี้เราจะซื้อเป็นเกาะเกิดเลยนะครับ ตอนนี้เราต้องรอไฟรวมตัวอย่างเดียวแหละ ตอนนี้ช่วง late game สถานการณ์ตอนนี้ และกูเข้าเลยแล้วกัน เรียบร้อย กูเข้าเลยแล้วกัน double kill และจังหวะนี้ดันสุด เอาสุดไม่เอาทรงครับ กูแค้น กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นที่กูแพ้ตาแต่มาแต่ตาติดแล้วนะไอ้สัตว์ ตอนนี้คีปกำลังเข้าอยู่ที่ สนาม และจังหวะนี้เหลือแค่อาเรนเพียงตัวเดียวเท่านั้น และจังหวะนี้ จังหวะนี้ยังไง มันต้องกระโดดอย่างแน่นอนครับผม มันต้องกระโดดอย่างแน่นอน แล้วจังหวะนี้เรียบร้อยครับ เรียบร้อย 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 สู้ <laughs> แล้วก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย โอ้โห มันมาก <laughs> ตัวเหี้ยอะไรปรับมาเล่นอย่างโกงเลยอ่ะ <laughs> บอกแล้วถ้าโบบารอนหยุดแล้วเจอคนเล่นช่ำๆนี่บอกเลยว่า easy win นะครับ ตอนนี้ก็จะมีโบบารอน มีตัวหนึ่งที่น่าเล่นก็คือเฟนิกซ์นะ เออ อันนี้ก็ฝากบอกไว้ด้วยนะฮะ และก็ได้มาอีกหนึ่งดาวอีกเช่นเคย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  เกมนี้จบก่อน สิบห้า นาทีนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะ ได้คะแนนอันดับที่ห้าครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราเล่นสุดๆแล้วนะ เล่นได้ทั้งป่าทั้งออฟในเวลาเดียวกัน เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่อิกกี้นะครับ เออหยิบอิกกี้มาก็ แทบจะ auto win อิกกี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่meta เป็น meta นะ โอเคครับ สกอร์ก็ฆ่าหกตายสอง assist เก้านะครับ เอ็ม วี พี นี่เอ้ยจริงๆคือต้นเกมยกให้สจวตเลยนะครับ จริงๆเขาหยิบสจวตมาก่อน แล้วก็ เขาไปมาๆก็หยิบเป็นลาวิลจริงๆควรต้องหยิบเป็นอีเลนนะครับถ้าเน้นกดแก้ทาง แต่เขาอ่านเกมไม่ออกก็เรียบร้อยครับผมนะ สกอร์ก็ไอเทมก็ตามนี้เลยนะครับชิ้นสุดท้ายโอ้ได้พอดีเลยจะเกิดนะฮะ เออก็ บอกเลยว่าอีชานี่จับดีนะพอใช้ ulti ปุ๊บผม ulti ใส่เลยนะฮะเหมือนช็อตเมื่อกี้นะครับ โอเคเดี๋ยวพามาดูประวัตินะที่ผมบอกว่าทำไมแพ้ประมาณ เจ็ดแปด ตาติดเดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง นะคือต้องย้อนตั้งแต่สมัยตอนนี้นี่ นี่ต้องนับตั้งแต่นี้ฮะ ประมาณ เจ็ดแปด ตาติด นี่ฮะหมดจันดับฮะไม่นับตีมี่นะ นี่สาเหตุที่ตก Diamond ฮะ จริงๆผมก็เล่น อ๋อบทบันเทิงไม่ต้องหนึ่งสองสามสี่ ห้า แล้วก็หกเจ็ดแปดเก้านะ คือเล่นไปมาใช้ชนะบ้างแพ้ชนะบ้างนะครับแต่ก่อนผมเล่นมาจ้าไปมาโบบารอนผมรู้สึกว่านี่ฮะ ผลประกอบการตั้งแต่เมื่อเช้าสิบโมง จนตอนนี้ก็คือห้าตาติดนะครับขึ้น Commander กลับมาได้อาจจะขึ้น Commander สี่เร็วๆนี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ